สวัสดีค่ะ จากร้านทีเจตลาดไทยเกษตรยนต์นะคะ วันนี้ค่ะมาในเรื่องของงานนำส่งของชุด เครื่องคัดนะคะ เครื่องคัดข้าวนะคะ เป็นกลุ่มงานชุมชนนะคะ ตัวนี้มีกระเพาะสองต้นนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวไซโลคัดข้าวนะคะ หรือตะแกรงกลมคัดข้าวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว คัดเปอร์เซ็นต์ข้าวของตัวไซโลกลม แล้วก็ก่อนคัดเนี่ยจะมีการทำความสะอาดนะคะที่เครื่องร่อนนะคะ ตะแกรงร่อนคัดทำความสะอาดตะแกรงสามชั้นนะคะ แยกชั้นถาดชัดเจนนะคะ เพื่อให้เราดูว่ามีอะไรติดหรืออะไรตันในเรื่องของตัวถาดหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ระยะชั้นถาดก็กว้างอยู่นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว ตะแกรงชั้นถาดชุดชั้นถาดนะคะ แล้วก็ตัวระบบห้องลมที่ใหญ่นะคะ เป็นห้องลมใหญ่เทอร์โบนะคะ ตัวนี้นะคะ ของเราก็จะมีในส่วนของห้องปรับลมเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้สามารถแบ่งลมนะคะ แบ่งลมช่วยได้เหมือนเดิมนะคะ ต้องการลมแรงๆก็ปิดนะคะ ชุดงานมอเตอร์ระบบงานเดินสายฟ้าสายสายพานนะคะ ให้ตัวได้นะคะ มีเรื่องของตัวตั้งแล้วก็ตัวเตะสายพานนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นในส่วนของตัวแท่นมอเตอร์ที่เป็นรูสล็อตนะคะ สามารถขยับตั้งสายพานได้ค่ะ ตัวนี้มีระบบกระเพาะลำเลียงส่งข้าวนะคะ แล้วก็มีชุดตั้งระบบสายพานตัวตึงสายพานนะคะ ในเรื่องของตัวกระเพาะและลูกกระเพาะด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะมีตัวเซตชุดงานนะคะ ในการที่ให้ขึ้นไปปรับตั้งนะคะ เป็นงานเชื่อมโยงในชุดค่ะ วันนี้ก็จะมาในเรื่องของงานนำส่งนะคะ ก็ อาจจะได้เดินเครื่องเปล่าเทสนะคะ มีช่องดู การไหลเวียนของข้าวนะคะ ของลูกกระเพาะนะคะ ว่าไหลเวียนดีไหมนะคะ ตัวนี้เมื่อเทข้าวนะคะ ในส่วนของงานต้นกระเพาะต้นแรกนะคะ ข้าวก็จะส่งตัว ส่งข้าวขึ้นไปนะคะลำเลียงโดยลูกกระเพาะนะคะ ขึ้นไปที่ ตัวกระเพาะนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปที่เครื่องคัดนะคะ แล้วก็ ไปเป็นในส่วนของตัวงานที่ เป็นตัวคัด ตัวลำดับต่อไปนะคะ ก็จะไปลงที่เมื่อได้ข้าวสะอาดดีแล้วนะคะ แต่อาจจะมีเม็ดสั้นเม็ดยาวนะคะ หรือมีข้าวมะลิแดงเจือปนนะคะ ก็ ส่งงานตัวกระเพาะนี่ค่ะนะคะ ขึ้นไปในเรื่องของตัวตะแกรงกลมคัดอีกทีนึงค่ะ ชุดงานก็จะเป็นอย่างแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ กลุ่มงาน ของตัวเครื่องคัดร่อนนะคะ คัดเปอร์เซ็นต์ข้าว งาน คัดเปอร์เซ็นต์ข้าวระดับชุมชนนะคะ ที่ลานตลาดทีเจตลาดไทยเกษตรยนต์ค่ะ เป็นชุดนี้นะคะ ชุดลักษณะนี้ชุดงาน ทางชุดเซ็ต เครื่องคัดข้าวค่ะ สำหรับท่านลูกค้านะคะที่มีความสนใจนะคะ หรือกลุ่มงานโครงการต่างๆนะคะ ที่มีความจำเป็นหรือประสงค์ใช้งานนะคะ ในชุดนี้นะคะ ทางร้านเราก็มีได้รับในในเรื่องของการจัดทำนะคะ ตัวในงานส่วนนี้นะคะ มีนะคะชุดงานกลุ่มชุมชนนี้ค่ะ เครื่องคัดทำความสะอาดข้าวพร้อมตัวใส่โหลคัดข้าวนะคะ คัดเปอร์เซ็นต์ข้าวค่ะ คัดพันธุ์ข้าวค่ะ ระบบงานชุดเซ็ต ของกลุ่มงานชุมชนนะคะ ที่ร้านทีเจตลาดไทยเกษตรยนต์ค่ะ